โอเคครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนสมาชิกและผู้กดติดตามกดไลค์หรือผู้เข้ามาชมใหม่ ในช่อง พี เอ็ม สี่สองสี่เก้า Thailand นะครับ ตอนนี้เราก็มีคลิปดีๆมานำเสนอนะครับ เพื่อจะไปทำเองหรือศึกษาไว้เป็นความรู้นะครับ คือวันนี้มีคลิปวิดีโอดีๆที่น่าจะนำเสนอนี่แหละนะครับ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอเรื่องการต่อจอ Alpine ครับ ไอ แอล เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ด อี นะครับ ไอ แอล เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ด อี นะครับ เป็นตัว เจ็ด นิ้วนะครับ Alpine ไอ แอล เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ด อี นะครับ งั้นก็มีสองเรื่องนะครับ นะ มีสองเรื่อง ต่อกล้องหลังนะครับ ให้กล้องโชว์ที่หน้าจออัตโนมัติเมื่อใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ เรื่องที่สองนะครับ เมื่อดูคลิปที่เป็นภาพวิดีโอให้จอแสดงผลได้ตลอดเวลานะครับ เอาเรื่องแรกก่อนนะครับ เอาเรื่องแรกก่อน การต่อกล้องถอยหลังขณะที่เราใส่เกียร์ถอยหลังและให้ภาพขึ้นจอนะครับนะ ของ Alpine รุ่น ไอ แอล เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ด นะครับ เขาต่อกล้องได้สองตัวนะครับ นะครับ ตัวแรกจะเป็น Front Camera นะครับนะ ตัวที่สองก็จะเป็นนี่ ตัวนี้ตัวสีเหลืองในกล้องด้านหลังนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นกล้องด้านหน้าตัวสีน้ำเงินเนี่ยชุดสายสีน้ำเงินนะครับเขาก็จะมีสายมาให้ครบนะครับนะงั้นตัวเนี้ยต่อกล้องได้สองตัวนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ support นะครับ แต่ประเด็นก็มีอยู่ที่ว่าพอเราไปต่อกล้องกล้องหน้าเนี่ย สัญญาณก็จะมีเข้ามาเราก็ต้องมากดตรงแคมเมราตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ กดมันก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องหน้ากล้องหลังสลับกันได้นะครับ กดดูนะครับ แต่ประเด็นก็คือเวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังแล้วเนี่ย ภาพมันไม่ขึ้นหน้าจอนะครับ กล้องทำงานอยู่แต่ภาพไม่ออกนะครับ ภาพไม่ออก ต้องใช้วิธีการก่อนหน้านี้นะครับ ก็ต้องไปกดตรงคำว่าแคมนะครับ กดสลับกล้องหน้ากล้องหลังเอานะครับนะ เพราะว่าไม่รู้วิธีว่ามันต่อยังไง Alpine ตัว ไอ แอล เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ด นี่นะครับ ห้าศูนย์เจ็ด อี เนี่ย ผมก็ไปอ่านในคู่มือนะ แต่สายแต่ละเส้นเนี่ย เราเราดูแล้วเราบางบางคำอ่ะมันเขียนเราก็ไม่เข้าใจนะครับ อาจจะเป็นตัวผมเองแหละไม่เข้าใจเอง คนอื่นเขาอ่านก็อาจจะรู้เลยนะครับนะ ก็คือสรุปสุดท้ายเนี่ย จริงๆแล้วผมก็คือหาว่าสายไหนที่มันต่อ control กล้องหลัง สายไหนที่มัน ควบคุมเรื่องการแสดงผลหน้าจอนะครับก็หาไม่เจอ นะครับ คือเครื่องนี้ซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันสอง ใช้มาจะปีนึงละก็ใช้วิธีสลับกล้องเอาอย่างนี้กดตรงนี้ cam cam หนึ่ง cam สองเวลาถอยหลังก็กดเป็น cam สอง เป็นกล้องด้านหลังเวลาอยากดูอะไรกล้องด้านหน้าก็กดไปด้านหน้าเพราะอันนี้ผมก็ติดกล้องด้านหน้าไว้นะครับ ก็ หาสายของตัวในเครื่อง Alpine เนี่ยไม่เจอว่ามันจะต่อเข้ากับสายเส้นไหนนะครับเพราะว่าสายข้างหลังนี้มันก็เพียบนะครับเพียบเพียบครับตัวนี้มี เอช ดี เอ็ม ไอ out ด้วยนะครับ นะ ก็มันเยอะนั่นแหละนะครับไมค์นะครับต่อไมค์ไปไว้ที่พวงมาลัยด้วยไมค์ดูดเสียงเวลาเรารับโทรศัพท์ผ่านเครื่อง ก็เยอะแยะไปหมดสายนะครับนะจะมีสายอยู่สองเส้นยาวๆเลยนะครับไอ้เส้นแรกสีส้มขีด ขีดขาวนะครับ เส้นสองนี่สีเหลืองขีดน้ำเงินนะครับ สองเส้นนี้มันจะยาวกว่าเขาเลยนะครับใคร มีจอรุ่นนี้อยู่ไปสังเกตดูเลยนะครับด้านหลัง นะครับจะมีสายสองเส้นนี้พันหรือว่า ยาวกว่าเขามันจะออกตรงจุดที่ต่อ นี่นะครับจุดที่ต่อลำโพงออกนะครับจะออกตรงนี้นะสายมันจะออกมาจากเครื่องเลยนะครับยาวๆให้เราเลย นะครับจะอยู่ตรง connector หรือว่าสายที่จะเป็นตรงนี้จะมีสายไฟเข้านะครับ ไฟลบไฟบวกไฟรีโมทนะครับรวมไปถึงสัญญาณลำโพงออกหน้าหลังซ้ายขวาอะไรพวกนี้นะครับแล้วจะมีสายสองเส้นเนี้ย ไม่เข้าพวกเขานะครับแล้วยาวคู่กันเลย นะครับ เส้นสีส้มขาวนะครับเอาไว้ต่อกับไฟบวก ถ้าเส้นนี้ได้รับไฟบวกเมื่อไหร่นะครับมันจะตัดจอเป็นภาพกล้องหลัง นะครับ นะ จำให้ดี เส้นส้มขาวต้องไปจำกับ ชุดไฟถอยหลังนะครับที่ตัวกล้องถอยหลังนะครับ สังเกตได้ไหม เนี่ยนะครับปลั๊กที่เป็นสี เหลืองๆเนี่ยสองด้านเนี่ย ด้านที่วิ่งมาจากกล้องตัวนี้นะครับมันจะมีสายสีแดงๆนะครับเปลือยอยู่เส้นหนึ่งนะครับด้านนี้ก็เป็นสายสัญญาณที่มาจากกล้องด้านนี้ต่อเข้าไปที่ตัว Alpine นะ ด้านนี้เข้าไปที่เครื่อง Alpine นะครับ ตรงกับคำว่ากล้องหลังนะครับคำนี้ นะ แล้วก็ด้านนี้มาจากหลังรถนะครับเส้นนี้นะ นะครับมาจากหลังรถแล้วตรงขั้วของตัวกล้องเนี่ยสังเกตจะมีสายสีแดงๆออกมาสั้นๆเส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้นะครับบอกเลยนะครับมันจะมีไฟออกมาสิบสองโวลต์นะครับซึ่ง มันจะออกได้เนี่ยอีกด้านฝั่งหนึ่งที่อยู่ด้านหลังรถนะครับตรงที่เราต่อกับตัวกล้องมันก็จะมีแดงๆอย่างนี้เหมือนกัน ต้องไปเอาปลายแดงๆด้านนู้นต่อกับขั้ว ของหลอดไฟถอยหลังด้วยนะ นะครับนะคือพอเราถอยหลังปุ๊บมีไฟสิบสองโวลต์วิ่งไปที่หลอดไฟสิบสองโวลต์ ไฟถอยอะนะครับ ด้านฝั่งหลังรถที่มันมีสายแดงสั้นๆไปเปื่อยอยู่กับตรงขั้วไอ้ส้มๆไอ้เหลืองๆเนี่ย ด้านนู้นก็ต้องไปต่อกับชุดขั้วหลอดไฟถอยหลังนะครับ เพราะมันกำลังจะส่งสัญญาณกันก็คือ พอเราถอยหลังปุ๊บมีไฟไปเลี้ยงที่หลอด มันเข้าด้านนู้นใช่ไหมครับ สีแดงมันจะมาออกปลายด้านนี้สีแดงด้วย นะครับนะ มันก็จะมี สิบสอง โวลต์ออกมา เราก็เอามันจ้ำเข้ากับส้มขาว ของ Alpine iLX ห้าศูนย์เจ็ด อี นี่นะครับ อย่างนี้เลย นะครับ เดี๋ยวไอ้ที่เหลือยาวๆเราก็ม้วนเก็บไว้ก็ได้ นะ นะครับ นะ อันนี้จำไว้นะครับ สายส้มขาวของ Alpine iLX ห้าศูนย์เจ็ด อี นะครับ ส้มขาวคือสาย ควบคุมกล้องถอยหลังนะครับ รับไฟบวกนะครับ รับไฟบวก สิบสอง โวลต์ นะครับ มีไฟบวกมาต่อที่เส้นนี้เมื่อไหร่ หน้าจอจะตัดเป็นกล้องถอยหลังให้อัตโนมัติ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ นะ อีกตัวหนึ่ง นะครับ พระเอกของตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ เรื่องแรกจบแล้วนะ เรื่องแรกจบแล้วนะ เรื่องการต่อกล้องถอยหลังนะครับ ให้แสดงผลขณะใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ เรื่องแรกจบไปแล้วนะ เข้าเรื่องที่สองเนี่ย เดี๋ยวผมมาต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับนะ อันนี้เอาเรื่องแรกเฉพาะ ต่อกล้องถอยหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีก อี พี ต่อไปนะครับ กับ Alpine iLX ห้าศูนย์เจ็ด อี นะครับ ต่อเป็น อี พี สอง นะครับ นะ เรื่องของอ่าการต่อการการทำให้จอแสดงผลนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามรับชมกัน ให้ จบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกคลิปครับ